เดี๋ยวมังกรจะมาถ่ายรถอันนี้ให้คนดู น้ำมันน้ำน้ำน้
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
อันนี้ทุกคนจะเป็นภาษาเทพ บี สอง ภาษาเทพ
<laughs> ภาษาเทพที่สองครับ อันนี้แหละครับ
ภาษาเทพบี สอง
ฮะ
อันนี้ภาษาเทพ บีสาม
<laughs> ภาษาเทพปีสาม
ภาษาเทพ บี สี่
<laughs> เออโอ้เอมมี่เล่นเล่นของใหญ่เลยหรือวันนี้อะเออ เออ
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันนะครับผมชื่อมามาเ
<laughs>
ไป มาครับมาทุกคนทุกคน
ดียังบอส บอสดียัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูอยู่ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะคือแม่ติ๊กจะให้ดูคือวันนี้เด็กๆอ่ะฝึกยกล้อกันค่ะทุกคน ฝึกยกล้อกันค่ะทุกคน พี่มังกรก็เป็นหนึ่งในแก๊งนะคะ หนึ่งในแก๊งฝึกยกล้อนะคะ เออ <laughs> ครับ มา ยกล้อโชว์ท่านผู้ชมไปเลยเปิดปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห โอ้นักปั่นนะนักปั่นไร้เกิบอ่ะ ไม่ใช่นักปั่นไร้เงานะคะ
เอ้ยส่วนผมไม่ยกล้อเหมือนเขาไม่แต่ภาษาเดียวไว้ทุกคน
<laughs> ภาษาเทพที่ห้า เดี๋ยวเอาเอาบอส
วันนี้จะมา
บอสยกล้อโชว์
แย่น้องแม่ภาษาเทวีแปด
ซืดซืดเอ้ยดูกระจังหน้ารถก่อนนะครับ ไม่ธรรมดาครับ แต่ละผู้แต่ละคน ปื๊ดโอ้โหกัดก็เริ่มได้ละกัดเริ่มได้ละ เออเอาเอาโอ้ มาดูพี่มังครับ พี่มังก็จะโชว์ยกล้อหรือเปล่าครับปั๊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 บ
พลังค่ะ พลังค่ะกูเจ้า
นายก
ขนม
เอาตั้งกินหน่อย
มามามา เอิดเอ้ยเอิดเอ้ยโอ้โอ้เอ็มเอ็ม เอมมี่
อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา
จริงคน ใช่
เออ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ อ่าฮัลโหล ฮัลโหล <laughs>
ไม่เป็นไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Nexy Hi Hi
แม่จี้บาบาจะ
Nexy Hi
บาบาจะพูดคำนั้นให้ฟังแบบภาษาเทพนะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไป
<laughs> กูว่าแล้วเจ็บ อะไร คนละสองรอบ เอาคนละสองรอบนะไอเริ่ม เริ่มไอ้ตอมอ่ะเริ่มตอม เริ่มที่ตอม แล้วต่อไปก็มาบอสนะตอม ฮัลโหลเอ้ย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  พี่ เฮ้ย ดูดูดู สังเกตดูกัด look at เอิดโอ้หลบทางรถหน่อย หลบทางรถก่อนตอมหลบทางรถก่อน หลบทางรถนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ รถมาอยู่ อย่าพึ่ง ฮัลโหล มา
ใครเคยตอมให้บอสบ้าง
มามามาเอิดโอ้
แต่ตอมเล่น
เอิดอืมมาแล้วครับ เอ้ย
ยกล้อนะยกล้อ
เอ้ย เอาให้มันยกอีกรอบนี้แล้วนึงเอิดโอ้มันทำได้เว้ย มันทำได้เว้ย Where you from? I come from Thailand. เอ้ย เฮ้ยโอ้
มา
I come from Thailand. Welcome to Thailand. Hi.
โอ้เอ๊ะหากไปสู่ความฟ้าเจ็บตูดเลย
ดูนะครับบอสซิ่งครับ Thailand. Yes, Thailand. I love Indonesia. What's your name? What's your name?
My name is มังกร
โอเค มังกร สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรครับผมสวัสดีค่ะลูก
น้องเอมานี่มา น้องเอหมอทำไมน่ากลัวจังอ่ะ
Let's go.
น้องเอมานี่มา น้องเอหมอทำไมมันน่ากลัว มันชื่อว่า
เอ้ย ชนหาวหาวยืนอยู่เฉยๆเอ็ม
มันมันกัด
เอ็มไม่ดูพี่หาวอ่ะ เจ็บไหมลูกหาว เออ มา
เฮ้ยกลัวหมา
มันชื่ออะไรนะ
โคล่า
มา
โอ้น้องเอไม่น่าเอามาเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
หมา
จืดจืดจืดวุ้ยยกล้อดิ ยกล้อดิ ยกล้อ หนุ่มระยอง สวัสดีค่ะลูก Liz sister love and blessing. Oh, thank you, thank you.
แม่โคล่ามา
English Osman. Oh my god. โคล่า โคล่า
เฮ้ยอย่าไปเรียกมันมา
ไม่ อย่าทำหน้ากลัวอย่างนั้น
ก็หนูกลัวจริงๆอ่ะ
มาอยู่ของยืนอยู่เฉยๆ เฮ้เฮ้เฮ้ ไอ้ขาวออก อุ้ย บับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอมมี่ มา เอ้ยเออเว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 
มันคนละระดับกันเข้าใจไหม
สวัสดีครับ น่ารักจุ๊บจุ๊บ for the Netherlands ว้าว I love Netherlands thank you ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนไทยที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม เออ กาโต้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่อ่าดูคลิกเข้ามาดูเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คือตอนนี้น้องๆกำลังฝึกยกล้อค่ะทุกคน I only speak Thai อ๋อ นิดหน่อย ขอบคุณนะคะ เก่งมากเลย เอาพี่โมว่าไม่มีคนขับไปหาสองรอบ เพิ่งมี เพิ่งมี เพิ่งมีตะกี้เลย เพิ่งมีเมื่อตอนสิบนาทีที่ผ่านมา <laughs> เพราะว่าเด็กๆไปเล่นเล่นเล่นอยู่บ้านบอส เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เอ้ยโอเค
เอาบอกให้เขาออก
ให้ข่าวหลบทางหน่อย หลบทางปันปัน ปันปัน free hand โอ้ว้าว สวัสดีครับภูริภูริมาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ ปาเลซิน่า หลบทางหน่อย
เอาเลย
หลบทางหน่อย Good thank you thank you Good morning oh no uh evening Thailand at evening อ่า เวลาใช้อะไร in on at
เวลาเหรอ
อ่า โอ้ wow at
at at at the time ไง
at the time อ่า at
at the clock
evening at evening
ก็บอสนั่นไง อะไร
ยกล้อพร้อมกัน สาม สี่ ยกล้อ สาม สอง หนึ่ง จืด โอ้ my god
อะไรนะเมื่อกี้ เขาถามว่าอะไรนะ
where are you
ก็บอสนั่นแหละ
สวัสดีครับผม เฮ้ย แล้วทำไมมาช้ากว่าเพื่อน หลบทางรถก่อน
จักรยานไปก็โมล่ะ
หลบมา จักรยานไบเกอร์โมไปไหน ไบเกอร์โม
ว่า
กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
เนี่ย
หลบ หลบทางรถก่อน หลบทางรถบอส
ไปหวานแหเป็นยังไงบ้าง
หลบทางรถ หลบทางรถ
หวานแห
มันทำไมไม่นิ่งวะ
ไปตาตอง
<laughs> เธอเป็นคนตลกมาก
ไม่ได้ทำยังไงวะทำท่ายังไงวะ
ทำแล้วลูกไม่เป็นไรหรอกเขาจะเลิกแล้ว
โอเคโอเคให้บอสให้บอส
ยกล้อโชว์หน่อย นี่ไง นี่ไง Unicorn Channel นะคะ ทักทาย say hi นะคะ
บอสบอสทำมาใหม่บอส
กัดกัดมา กัดโชว์เลย ยกล้อ วิวเลยอ้าว let's go จืด โอ้อ่ะจืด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 
ไหลมาก่อนดิค่อยเลี้ยวอ่ะ
จืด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 โอ้ my god
ไอ้จี้เว้นยิดอยู่
มา โอ
เฮ้ยเขาบอกพี่ปันระวังดวงสวย
้ ซ้อนสองซ้อนสามมาแล้ว หลบทางหน่อย หลบทางหน่อย โอ้โห ปล่อยมือมาแล้วครับ สวัสดีครับป
สวัสดีครับ
ูนี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวยง เปิด เอ้ย เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับเป้า
โอ้ยทำไมมาช้าจังพี่โมไปทำอะไรมา
เป้าหมายคือพุ่งชน
หลบทางรถก่อน
ไม่ใช่เป้าหมาย
หลบทางรถก่อน
หลบรถสิเห็นรถไหมน่ะ
เอ้ย แน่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  อยู่ฝั่งไหนให้ฝั่งนั้น ห้ามข้ามไปข้ามมา ไอ้บอสหลายรอบละ มา ไอ้ตอมมา นี่ มันต้องทีละคนแบบนี้
หมุนนะ
ไปของเขาวะเนี่ย
หลบทางหน่อย หลบทางหน่อย เฮ้ย เอมมี่ เอมมี่ so good โอ้โห คุณและเพื่อนของคุณเป็นคนตลกมาก อ๋อ thank you ขอบคุณค่ะ เอามาคู่สุดท้ายเป็นการแข่งขัน by Branks อ่ะ โอเค
แข่งขันด้วย น้องเอ็ม
คู่สุดท้ายแล้วนะ เป็นการแข่งขันแล้วจะได้จบลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน โอเค มาอยู่นู่นแล้ว อยู่นู่น อันนี้เป็นกรรมการนะคะ กรรมการ What is your name? My name is มังกร Nickname มังกร มาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นการแข่งขันระหว่างสามคน โอ้โห อย่างเร็ว อย่างเร็ว โอ้โห ไปเร็ว ไปเร็ว อู้ เอาโอเค มา มาบอกท่านผู้ชมยืนอยู่ตรงนี้ มาบอกท่านผู้ชมจะลงไลฟ์แล้ว
แม่จี้มาขอพูดภาษาเทพนะ
อ่ะ ภาษาเทพ
ขอพูดภาษาเทพ บี สี่บี
อ่ะ
สอง
วี หนึ่ง วี สอง โอเค วี สอง
มาหนึ่งสองสาม
กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไอ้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 
เอ้ยยัวเยียยัวเยียกันไปหมดเลยอะทุกคน บ้านผมมืดแล้วนี่ก็มืดเหมือนกันค่ะลูก เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ Bye bye see you again good luck thank you see you again tomorrow okay bye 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 กโม
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
bye bye โอเค